ลูกค้าไปละมาดูภายในตัวบ้านกัน ภายในตัวบ้านโอ้โหมุมสวยๆเก๋ๆเลยฮะก็แบ่งโซนแบ่งมุมได้เลยมุมรับแขกหรือว่ามุมเอาไว้นั่งทานกาแฟเช้าๆหรือว่าพวก เป็นมุมเอาไว้เวลาเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านญาติมาเยี่ยมบ้านนะฮะก็โซนนี้ถัดมาอีกโซนหนึ่งก็สามารถนั่งดูพวกทีวีดูเน็ตฟง Netflix ได้มุมนี้นะฮะถัดมาอีกมุมนึงก็จะเป็นมุมทานข้าวเอ้าโห ด้วยความโอ่โถงของ ตัวห้องโถงนะฮะเราก็สามารถ ทำเป็นมุมนู้นมุมนี้ได้นะฮะก็ค่อนข้าง ตอบโจทย์หลายๆครอบครัวนะฮะหลังนี้เหมาะมากๆเลยแล้วก็ในส่วนของตัวห้องน้ำก็ renovate ให้ 100% นะฮะ 100% เพื่อนๆย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่ต้องกังวลว่า ฉันจะต้องปูกระเบื้องเพิ่มมุมนู้นมุมนี้นะฮะส่วนตรงนี้ประตูนี้ก็จะเป็นประตูที่เวลาจอดรถก็ walk in เข้ามาภายในตัวบ้านได้เลยนะฮะครับ ไปมาดูในส่วนของตัวครัวกันนะครับ ตัวครัวก็ติด เคาน์เตอร์ตัว L เป็นไซส์ขนาดใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มีบานซิงค์ให้2บานแล้วก็มีหลุมสำหรับใส่ถังแก๊สมุมนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมนึงก็เอาไว้นั่ง คุยธุระกันก็ได้นะฮะแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างนะครับโซนวางพวกถังซักผ้านะฮะปลั๊กไฟเราเดินมาให้แทบทุกมุมของตัวบ้านเลยนะฮะแล้วก็ไม่ลืมที่จะมีห้องเก็บของนะฮะก็ เราบริหารพื้นที่ได้ อย่างครบฟังก์ชันเต็มที่นะฮะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะมุมนี้ทำไมเจ้าของบ้านเขาไม่ทำไว้ให้เรานะต้องมาเสียเท่าไหร่ต้องมาเจาะห้องโน้นห้องนี้เพิ่มไม่ต้องกังวลจุดนี้นะฮะเราคิดเผื่อไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะฮะนะครับชั้น2ก็ติดโคมค่อนข้างทันสมัยนะฮะติดโคมให้อันนี้ห้องนอนด้านหลังของตัวบ้านมีช่องแสงให้ สีฝ้าประปาไฟ เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ห้องน้ำชั้น2ก็ค่อนข้างกว้างเลยมี rain shower ให้นะฮะแล้วก็ เพื่อนๆสามารถเติมติดตั้งบานเป็นบานสำหรับส่วนแห้งส่วนเปียกได้นะฮะด้วยความกว้างของห้องน้ำชั้น2นะครับแล้วก็ ในส่วนของห้องนอนห้องนี้นะฮะก็จะเป็น ด้านหน้าของตัวบ้านเหมือนกันก็เป็นห้องที่อยู่ข้างๆกับห้อง master นะฮะในส่วนของตัวห้อง master เพื่อนๆมาดูห้อง master กันโอ้โห ห้อง master เนี่ยด้วยความที่ เอาจริงอะระเบียง บ้านแต่ละหลังเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มี facade หรือว่าไม่มีตัวพรางสายตาเนี่ยก็แทบจะ ไม่ได้ออกไปใช้ประโยชน์ของตัวพื้นที่ของระเบียงเขาเลยนะฮะนอกจากวางคอมเพรสเซอร์แอร์เราก็เลยเจาะในส่วนของระเบียงเพื่อให้ได้พื้นที่กว้างขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะก็ สามารถทำเป็นมุมอเนกประสงค์เพิ่มเติมได้เผื่อว่า เพื่อนๆมีลูกน้อยแล้วก็เอาลูกมานอนด้วยก็ จะได้ไม่คับแคบก็ไม่ต้องอึดอัดแล้วก็แบ่ง พ่อนอนตรงนี้ลูกนอนตรงนี้ก็แบ่งเป็นโซน เป็นโซนนอนที่นอนของลูกหรือว่าโซนเลี้ยงลูกได้เลยนะฮะได้เลยก็ สนใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับไม่มีภาระหนี้สินนะฮะหรือว่า จะยื่นร่วมก็เป็นอีกหนึ่งช้อยอีกหนึ่งหลังตัวเรื่องนะฮะหลังนี้ตั้งอยู่ ธัญบุรีคลอง 7 รังสิตไม่ใกล้ไม่ไกล แนะนำนะแนะนำรีโนเวทให้เกินร้อยนะครับสวัสดีครับ
You.